มนุษย์เนี่ยมันก็มีดีมีชั่วมีผิดมีถูกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางโอกาสเนี่ยเราก็เป็นครูที่ผิดก็มีแล้วเป็นครูที่มีความรู้สึกว่าอยากมีความสำคัญเราก็เคยเป็นครูที่มีความรู้สึกว่าฉันถูกคนอื่นที่พูดมันไม่ถูกเท่าฉันอะเราก็เคยเป็นถ้าถามบอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราดูมีค่าหรือว่าเป็นซัมวันขึ้นมาไหมในปีหลายๆปีที่ผ่านไป ไม่มีอะค่ะ ไม่มีพอรู้ตัวว่า เราไปตกปลักอยู่นะจุดเหล่านั้นเนี่ยกลัวนะตายแล้วฉันเป็นคนแบบนั้นได้ยังไงอะแต่มันก็ช่วยไม่ได้อะใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เริ่มต้นในปีที่1ปีที่2ปีที่3โอ้โห คนเชื่อมั่นเพราะยุคสมัยนั้นเป็นยุคที่ยังไม่มีครูสอนร้องเพลงมีผู้ปกครองมาให้ความเชื่อมั่นเยอะมีนักเรียนเข้ามาเยอะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมันเหมือนกับเป็น